นะนี่ไม่รู้นะพี่น้อง นะท่านใดได้ถามมาเนาะลองฟังเลย นะฮุกมเกี่ยวกับการจ่ายตั๋วเงินเนาะในทัศนะอิสลามนี่ เช่นเช็คหรือว่าตั๋วแลกเงิน อนุญาตหรือไม่ตามหลักการศาสนา
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
เนาะถ้าพี่น้องท่านใดเนาะได้ฝากคำถามพี่น้องถ้าฟังเล่เนาะนะ บางครั้งเนี่ยในระบบธุรกิจในระบบธนาคารต่างๆนะผมก็ยอมรับเบื้องต้นพี่น้องว่าไม่ค่อยมีความชำนาญและไม่ค่อยมีความสันทัด เนาะแต่ผิดพลาดตรงไหนพี่น้องติงมาได้เนาะ ประเด็นปัญหาคำถามก็คือ เกี่ยวกับการจ่ายตั๋วเงินพี่น้อง นะในทัศนะอิสลามเราแล้วนี้อนุญาตให้ใช้ได้หรือไม่อย่างไร เนี่ย อันนี้คือเป็นปัญหาของ อีกกลุ่มหนึ่งของชาวบ้านพี่น้องเราที่ทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆพี่น้องเกี่ยวกับระบบธนาคารเนี่ย นะส่วนพี่น้องชาวบ้านเราบางส่วนเนาะนะตัดยางไถนาปลูกผักเนาะตัดวัวรุงวัวเจ้าไปขายจบ นะไอเรื่องเช็คไอเรื่องตั๋วเงินอะไรต่างๆเกี่ยวกับระบบธนาคาร นะเราไม่ได้ไปเกี่ยวพันตรงนั้น แต่บางส่วนของพี่น้องที่ถามมาเป็นเรื่องที่ดีงามมากพี่น้อง สวยงามมาก นะ เพราะถ้าหากว่าเรากำลังทำอยู่พี่น้องถ้าหากไม่ถูกต้องเนี่ย เรามีโอกาสได้ตอบัตอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าถูกต้องอยู่แล้วพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ นะหรือยังไม่ถูกต้องบางส่วนบางตอนบางช่วงบางสิ่งบางประการ เรามีโอกาสได้ปรับปรุง ดอกก่อนอื่นพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องตั๋วเงินเนี่ย ดอถ้าเล่งเป็นภาษาบ้านเรานี่พี่น้องว่าตั๋วเงินนี้ก็คือ เป็นใบกระดาษชนิดหนึ่ง นะ แทนค่าด้วยเงิน คือในนักธุรกิจทั้งหลายที่เขาทำธุรกิจใหญ่ๆพี่น้อง แทนที่จะไปซื้อ สินค้าแสนสองแสนสามแสนล้าน2 ล้าน10 ล้าน20 ล้านเนี่ย จีเบกเงินพาเงินไปจากบ้านพี่น้องใส่กระเป๋าใส่ซอบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องลำบาก เลยที่ทำธุรกิจต่างๆซื้อสิ่งต่างๆก็ดีเนี่ย ใช้ตั๋วเงินนี้แหละ แทนค่าของเบี้ยเรา แทนค่าของเบี้ย นะ พี่น้องบางส่วนเคยกระทำนะ เช่นไปซื้อกุ้งพี่น้อง เถ้าแก่ไปซื้อกุ้งเนี่ย เขาขายกันเป็นแสนๆ ขายกันเป็นล้านหลายบ่ แต่ว่านั้นเนี่ยเวลาเขาให้นี่พี่น้องนะ ไม่ใช่แค่เบี้ยไปจากบ้าน ก็คือใช้ใบกระดาษแผ่นหนึ่งนะ ของคุณเท่าใดล่ะ บ่อนี้จับไปแล้วได้ 200,000 เอาเขียนให้ในกระดาษ 200,000 คุณไปเบิกในธนาคาร ดังนั้นตั๋วเงินนี่เบื้องต้นพี่น้อง แล้วมีอยู่สามประเภท ตั๋วเงินนี่มีอยู่สามประเภทนะ ก็คือหนึ่ง ตั๋วแลกเงินนะ สอง ตั๋วสัญญาใช้เงิน สาม แล้วก็เช็ค ซึ่งทั้งสามประเภทนี้นี่นะ เขาเรียกว่าตั๋วเงินทั้งสิ้นนะ ซึ่งแต่ละประเภทนี้อยู่ในกฎหมายคนละมาตราเนาะ เช่นเหมือนกับตั๋วแลกเงินพี่น้องในมาตรานะ 908 ตั๋วสัญญาใช้เงินอยู่ในมาตรา 982 ส่วนเช็คอยู่ในมาตรา 987 นี่ผมพูดในเชิงสรุปพี่น้องนะ รายละเอียดพี่น้องที่ทำอยู่นี่ ผมคิดว่าท่านคงจะเข้าใจดีในระบบเนาะ แต่เบื้องต้นนี่นะ ประเภทที่หนึ่ง ตั๋วแลกเงินเนี่ย มันมีอยู่สามฝ่ายที่เกี่ยวข้องพี่น้อง หนึ่งก็คือผู้สั่งจ่ายก็เรียกนะ สองก็คือธนาคารผู้จ่าย สามก็คือคนที่ได้ใบกระดาษนั้นไปก็คือผู้รับเงินนะ นี่คือลักษณะคร่าวๆ กว้างๆ ของคำว่าตั๋วแลกเงิน สองประเภทตั๋วสัญญาใช้เงินพี่น้องเกี่ยวข้องกันสองฝ่ายก็คือหนึ่งผู้ออกตั๋วและก็สองผู้รับเงินนะ แล้วสามประเภทสุดท้ายก็คือเช็ค นี่ส่วนมากที่เราได้ยินนี่พี่น้องนะ หาเช็คนี่แหละมากมายที่เราใช้กันอยู่นะ ที่เราเคยได้ยินในข่าวว่ามีเช็คเด้งมั่ง มีเช็คที่ว่าไปขึ้นเบี้ยธนาคารแล้วไม่ออกเบี้ยมั่งเนาะนะ ในระบบเช็คก็มีสามฝ่ายเช่นเดียวกัน ผู้สั่งจ่ายก็หนึ่งผู้สั่งจ่าย สองธนาคารผู้จ่าย และก็สามผู้รับเงินนะ นี่ก็คือนะ ลักษณะของตั๋วเงินนะ ถ้าอธิบายกันในเชิงนะ สิ่งที่เกี่ยวพันในทางด้านกฎหมายต่างๆ พี่น้องนะ มันก็มากมายเนาะ มันก็ลึกเกินไป แต่เราพูดกันในเชิงพี่น้องบ้านๆ เรานี่ว่า แหลงกันง่ายๆ ภาษาบ้านเราพี่น้องว่า ใบกระดาษใบนี้ตั๋วเงินเนี่ย อย่างเช่นตัวอย่างผมเองพี่น้องผมรับซื้อ สินค้าของพี่น้อง แต่ผมไม่พาเบี้ย ผมจะเขียน เช็คให้ หรือจะออก <coughs> ตั๋วแลกเงินง่าย ให้กับพี่น้อง แล้วพี่น้องคอยไปกดก็ที่ธนาคารคอยไปเบิกที่ธนาคาร นะ กระดาษใบเดียวพี่น้อง เป็นล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านก็แล้วแต่ สรุปว่าในระบบตั๋วเงินเนี่ย มันมีอยู่สองประเภทพี่น้อง สรุปว่ามีอยู่สองประเภท หนึ่งก็คือระบบตั๋วเงินที่มีดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวพัน สองก็คือระบบตั๋วเงินที่ไม่มีดอกเบี้ย <coughs> ไอ้ระบบที่มีดอกเบี้ยมาเกี่ยวพันเนี่ยมันคือระหว่างตัวผมเองหรือผู้สั่งจ่ายที่เขียนในใบตั๋วเงินหรือใบเช็คนี่พี่น้อง กับธนาคารเนี่ยเขามีการตกลงกันแล้ว สมมติผมเองนี่เป็นคนที่ว่าผู้สั่งจ่ายคือ ลงนามผู้สั่งจ่ายในตั๋วเงินนี่พี่น้อง นะ ก็คือหมายความว่าผมก็ต้องเอาเงินในธนาคารก่อน ธนาคารจ่ายไปก่อนเล้งภาษาบ้านเราว่า แล้วแต่เดี๋ยวผมก็เอาเงินคืนลบให้กับธนาคาร เพราะฉะนั้นระหว่างตัวผมกับธนาคารนี่นะระหว่างผู้สั่งจ่ายกับธนาคารนี่พี่น้องจะต้อง เข้าใจในจุดนี้ก่อนว่า ถ้าเป็นระบบดอกพี่น้องเขาก็มีข้อตกลงเงื่อนไขกันว่า ระยะเวลาเท่าใด เช็คไอ้ตั๋วเงินที่คุณใช้ไปนี่กี่เดือน บวกกับยอดเงินเท่า <coughs> บวกกับยอดเงินเท่าใด <coughs> แล้วมาคำนวณกันแล้วตกอยู่ในระยะเวลาเท่านั้นพี่น้องจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าใด เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบที่มีดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นในสองระบบในสองประเภทหนึ่งคือไม่มีดอกเบี้ยสองมีดอกเบี้ยแน่นอนจากตรงนี้พี่น้องครับ แสดงว่า ตั๋วเงิน ที่เกี่ยวพันกับระบบดอกเบี้ยนี้ไม่อนุญาตให้กระทำตามหลักการศาสนา นะเพราะข่าวไหน การเป็นเรโบนะเพราะข่าวในเรื่องฮารัมเลยก็เป็นบาปใหญ่เนาะเกี่ยวกับ เรโบนะการกินดอกเบี้ย แต่ไอ้ตั๋วเงินที่ ไม่มีระบบดอกเบี้ยเนี่ยนะพี่น้องกระทำและนะถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาตตามหลักการศาสนา นะถึงแม้จะเป็นใบกระดาษใบเดียวพี่น้องแต่นั่นแหละมันแทนค่ามาจาก เบี้ยแทนค่ามาจากทรัพย์สินมูลค่านะอนุญาตให้สามารถที่จะกระทำได้ ดังนั้นสรุปพี่น้องว่า นะในรูปที่ว่าเป็นดอกเบี้ยนี่เขาเรียกเรบันกอรดี นะถือว่าเรโบกอรดีนะดอกเบี้ยซึ่งมาจากการเป็นหนี้ระหว่างผู้สั่งจ่ายกับธนาคาร ดังนั้นระหว่างคู่นี้พี่น้อง ผู้ที่สั่งจ่ายเนี่ย ตั้งสองคนนี้ บาปอะไรบ้างพี่น้องที่จะได้รับต่อเขาในวันอาคิเราะห์ ระหว่างผู้สั่งจ่ายพี่น้องกับธนาคารนี้เจ้าของเบี้ยเนี่ย เมื่อทำการตกลงสัญญาว่าด้วยเรื่องดอกเบี้ยด้วยเนี่ย ความผิดและบาปของเขานี่สองด้านด้วยกัน หนึ่งก็คือในทางด้านที่ฮารัมในทางด้านที่ตะอาติลอูกูดิลฟาซิดะ เจตนาทำการอังกัดติฟาซิด สองพี่น้องก็คือฮารัมในทางด้านกระทำบาปใหญ่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องทำการตกลงอังกัดกันในเรื่องดอกเบี้ย เพราะตั้งสององค์กรนี้ตั้งสองคนนี้พี่น้อง ถือว่าบาปและก็ฮารัมในเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเท่าเทียมกัน เหมือนดังหะดีษที่รายงานจากท่านอิหม่ามมุสลิมพี่น้องบอกว่าละอานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอากิลัรริบาวะมูกิละฮูวะกาติบะฮูวะชาฮิดะฮู ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ละนัดทราบแจ้งพี่น้องอากิลัรริบา นะหนึ่งก็คือผู้ที่ทำการกินดอกเบี้ย อันนี้คือเจ้าหนี้พี่น้องหรือองค์กรธนาคาร สองก็คือวะมุอักกิละฮูเอาวะมูกิละฮูก็คือไอดาฟิอะฮูผู้ที่ให้ ผู้สั่งจ่ายนี่เลยพี่น้องผู้ที่ไปกู้ยืมเลยก็เขียน นามลงไปลงนามใน ใบตั๋วเงินดังกล่าว เพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้พี่น้องอุลามะได้อธิบายว่า อากิลาริบะวะมูกิละฮูวะมุอักกิละฮูนี่ทั้งผู้ ลูกหนี้ผู้ลงนามสั่งจ่ายในตัวเลกเจ้าของเบียร์นี้เจ้าหนี้นี้ ทั้งสองนี่นะถือว่ากระทำบาปใหญ่รวมกันเท่าเทียมกันตามทัศนะที่มุอ์ตะมัดในมัซฮับชาฟิอียะห์ ส่วนอีกบุคคลที่สามพี่น้องก็คือกาติบะฮูวะชาฮิดะฮูนี่ เมียนผู้ที่ทำการบันทึก คนนี้ ทำการกู้ยืม เรื่องตั๋วเงินกับคนนั้น นะ และกะเสมัน วะชาฮิดะฮูคนที่อยู่ใกล้ชิดคนที่เห็นด้วยคนที่เรโดยินยอมพึงพอใจ หรือในบางริวายัตว่าวะชาฮิดัยฮีคือสองคนที่มาเป็นพยานสักขีพยาน ตั้งสองคนหลังนี้นี่พี่น้องสององค์คนหลังนี่บาปของเขานี้ นะเบาบางกว่าบาปของคนทั้งสอง นะเพราะเขาเนี่ยเกี่ยวพันกับเรื่องดอกเบี้ยไหมถามว่าเกี่ยวพันพี่น้องแต่ไม่ได้โดยตรง เนาะ เอาแล้วกะ ในหะดีษดังกล่าวนี้พี่น้อง ละนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาคิลัรริบาวะมุอักกิละฮูวะกาติบะฮูวะชาฮิดะฮู เนาะพี่น้องไปเลยอธิบายเพิ่มเติมได้ในฮาชียะห์บุเยริมีอะลาชะรฮิมันฮายิตุลลามนอเล่มที่2หน้าที่190เอาส่วนคนที่ได้ใบกระดาษนี้ล่ะพี่น้อง คนที่ได้ใบกระดาษไปนี่ คนที่ได้ตั๋วเงินไปนะไม่ว่าจะเป็นตั๋วแลกเงินตั๋วสัญญาใช้เงินหรือเช็คเนี่ย ถ้าเมื่อมีดอกเบี้ยเข้ามาพัวพันนี่ถามว่าคนคนนี้พี่น้อง ชีว่าหรือมังไปเบิกเบี้ยแล้วธนาคารเอามา จ่ายได้ไหม ดังนั้นเบี้ยที่เขาเบิกมานี้พี่น้อง มีการตัดสินอธิบายว่า หนึ่งมันไอตัวดีรีเบียที่เขาไปขึ้นธนาคารไปเบิกมานี่พี่น้องอันนี้อนุญาตให้เขานำไปใช้จ่ายในเรื่องต่างๆได้ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา ทำไมพี่น้อง เพราะในการกรดีในการเบิกหูตังเป็นหนี้กันในระหว่าง ผู้สั่งจ่ายกับธนาคารนี่ ไอเรื่อง บาปทำการอังกัตติปาสิทธิ์เนาะนะเลกะบาปที่กระทำเรื่องเรโบดอกเบี้ยนั่น นั่นคือบาปนั้นต่างหาก แต่ตัวดีรีเบี้ยที่ธนาคารให้มากับผู้สั่งจ่ายเนี่ย เป็นตัวเบี้ยที่ทั้งสองฝ่ายเรโดยินยอมซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในวันอาคิเราะห์นี่ลามุตอลาบะห์ อัลลอฮฺตะอาลาไม่เอาผิดเลย เพราะเบี้ยนี้ไม่ใช่เบี้ยที่ลักมาเบี้ยนี้ไม่ใช่ตัวดีรีดอกมัน แต่เป็นเบี้ยที่ได้มาโดย การทำการอังกัดกู้ยืมเทปาสิทธิโมกะเพราะฉะนั้น คนที่ได้ใบเช็คได้ใบตั๋วเงินนี้ไปขึ้นธนาคารเอาเบี้ยมานี้พี่น้องครับ แสดงว่า ตรงนี้เบี้ยดังกล่าวเขานำมาใช้จ่ายได้ถูกต้องตามหลักการศาสนา ส่วนเขาจะบาปหรือไม่นี่ ต้องมาพิจารณาว่าเขามีส่วนร่วมหรือไม่ในการกระทำดังกล่าว เขารู้ไหมว่า ไอ้ตั๋วเงินที่ออกมาเกี่ยวพันกับดอกเบี้ย ดังนั้นถ้าหากว่าเขารู้ เขาเรโดพี่น้องนะเขาพึงพอใจ ในมุอซียัตดังกล่าว เนาะ ไอ้นี่ถือว่าฮารัมในทางด้านตะอาวุนอะลันอิสมิวันอุดวาน ฮารัมในทางด้านที่ <coughs> เรโดยินยอมพึงพอใจในมุอซิยันและเขาก็ให้การยอมรับ แต่ถ้าหากว่าเขาก็ไม่รู้พี่น้อง พอเล่ในตัวนี่เกี่ยวพันกับเรื่องดอกนี่เขาก็ไม่พอใจเขาก็ไม่เรโด นะและอีกอย่างเขาก็ไม่มีความสามารถที่จะไปหักห้ามไปบอกกับเต่าแก่ผู้สั่งจ่ายตั๋วเงินดังกล่าวได้ ถือว่าผู้ที่ ไปเบิกเงินได้รับใบตั๋วเงินดังกล่าวนี้ไม่ฮารัมเทประการใดเนาะซึ่งรายละเอียดพี่น้องประหำได้จาก นะกรณีเดียวกันกับ อากาติบะฮู วาชาฮิดะฮู คนที่บันทึก นะและคนที่เป็นสักขีพยานในเรื่องดอกเบี้ยเนาะก็หวังว่า พี่น้องคงจะเข้าใจเนาะถ้าหลีกเลี่ยงได้พี่น้องนะไม่เกี่ยวพันพัวพันกับเรื่องดอกเบี้ยดังกล่าวหลีกห่างที่สุด นั่นเป็นเรื่องที่ดีเลิศที่สุดเนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสม ยีทะมัน คุณภาพเหนือราคา ต้องมีตรา 81 เท่านั้น